สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการนำเสนอเลขดับบนทุกหลักนะครับผมเป็นการนำเสนอเลขดับบนทุกหลักนะครับก็ ขออนุญาตใช้สคริปต์เดิมนะครับก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็ขออนุญาตใช้สคริปต์เดิมเนาะ นะครับผมจะ แนวทางนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผมก็สำหรับสูตรนี้นะครับหลุดแค่ 3 ครั้งนะครับเป็นสถิติตั้งต้นวันที่ 16 มีนาปี 62 เนาะ รวมทั้งหมดนะครับจนถึงงวดประจำวันที่ 16 พฤษภานี้ก็รวมทั้งหมด 50 สูตรนะครับ50 สูตรนะครับสำหรับสูตรนี้หลุดแค่ 3 ครั้งนะครับก็คือวันที่ 16 มิถุนายนนะครับปี 62 วันที่ 1 ธันวาปี 62 นะครับแล้วก็วันที่16 เมษาปี 64 นะ16 เมษาปี 64 สำหรับสูตรนี้ปี 63 นะครับดับยาวๆเลยนะครับมาเริ่มกันวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผมใช้นะสูตรนะ ตั้งใจฟังนะครับแสนและก็หน่วยครั้งที่ 3 นะครับนะใช้หลักแสนบวกหน่วยครั้งที่ 3 นะครับผมก็เริ่มนะ16 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะได้55เป็น 10 ได้0นะครับ0เป็นเลขดับออก661นะครับ0ดับนะครับ วันที่1ธันวานะครับผม1ธันวา1ธันวาปี63นะ98นะครับ เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก994นะครับผมแล้วก็วันที่16ธันวา14เป็น5ได้5เป็นเลขดับออก303นะครับผมนะ วันที่30ธันวานะครับผม22เป็น4ก็จะได้628นะครับ4ดับนะครับแล้วก็ วันที่17มกรานะครับวันปี64นะครับ8 42นะครับได้2เป็นเลขดับออก395นะครับผมวันที่1กุมภาพันธ์3 8 11ได้1เป็นเลขดับออก307นะครับ นะและก็วันที่16กุมภาพันธ์นะครับ9 2 11ได้1เป็นเลขดับออก603นะครับผม1ดับนะ1มีนาครับผมก็4 7 11ได้1เป็นเลขดับออก538นะครับ1ดับนะครับ วันที่16มีนา8 1เป็น9ได้9เป็นเลขดับออก422นะครับ9ดับนะครับ วันที่1เมษายน8 64ได้4เป็นเลขดับออก270นะครับ4ดับ แล้วก็วันที่16เมษายน4 3เป็น7นะครับก็ได้7เป็นเลขดับออก787อันนี้หลุดนะครับเป็นงวดที่3นะครับนะเป็นงวดที่3แล้วก็วันที่12พฤษภานะครับ18เป็น9ได้9เป็นเลขดับ นะครับออก272นะงวดนี้นะครับวันที่2พฤษภาออก272นะครับ9ดับแล้วก็วันที่16พฤษภา5 8 13ได้3เป็นเลขดับนะครับออก5 5 7 9นะ3ดับนะครับ5 7 9แล้วก็วันที่1มิถุนายนนะครับงวดนี้นะ ได้2เป็นเลขดับนะครับก็คือใช้หลักแสนนะครับผมก็จะเป็นเลข6 6บวก6นะ6บวก6ก็คือ6ตัวนี้คือหน่วยครั้งที่3นะครับ6ตัวนี้คือหลักแสน6บวก6เป็น12ได้2เป็นเลขดับนะครับ นี่คือ เลขดับบนทุกหลักนะครับ110หน่วยบนนะครับดับคือเลข2ไม่มานะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตใช้สคริปต์เดิมนะครับผมนะขออนุญาตใช้สคริปต์เดิมก็จะ มั่วเนาะมั่วๆนะครับ อันนี้ก็งวดที่เมื่อกี้เนี่ยวันที่16นะอันนี้ก็เข้านะครับนี่ ชุดเล็กนี่เข้า3งวดติดนะครับงวดนี้เข้าที่บนงวดที่ผ่านมาก็ ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมก็ขอนอกเรื่องนะครับสำหรับ บนทุกหลักก็สรุปเรียบร้อยนะได้เลข2นะครับผมได้เลข2ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ